วันนี้จะพามาถอดฟองน้ำใต้คานครับ ข้างในจะเป็นหม้อน้ำเห็นไหมครับ เห็นหม้อน้ำไหม ฟองน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ ฟองน้ำจะอยู่นี่ครับ นี่ครับ ฟองน้ำครับ เห็นไหม นุ่มๆ นี่ครับ ถ้าไม่ถอดออกครับ ถ้ามันอมน้ำแล้วมันจะทำให้คานตัวเนี้ยเป็นสนิมครับ คานบริเวณเนี้ยนี่ครับ เริ่มจะมีสนิมมาแล้วนิดหนึ่งแต่ไม่เยอะ คานข้างในนี้ของผมใช้มาประมาณ 4 ปีแล้วยังไม่เป็นไรนะครับ สนิมยังดีอยู่ แต่ว่าผมจะเอาออกครับ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมครับ ตรงที่เป็นแข็งตรงนี้เราถอดออกนะครับ จะมีรูน็อตอยู่นี่ แข็งข้างในนั่นก็มี เดี๋ยวจะไปถอดข้างในโน่นอีกนะครับ ข้างในโน่นอีก ตรงนี้เอาฟองน้ำตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ เอามือจิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไป แทงเข้าไปครับ เขาทากาวไว้มันจะเหนียวหน่อยครับ เอาออกยากนิดนึง นี่ครับ ดึงออกมาเลยฮะ ตัวนี้ถือว่าโชคดีครับ สนิมไม่ขึ้น น้ำไม่โดนนี่ครับ ไม่มีสนิมเลย น้ำไม่โดนเลยครับของผมครับ โอเคนะ ไม่เป็นไรครับ เขาใช้มา 4 ปี แต่เพื่อความปลอดภัยครับ ตัวนี้เขาใส่ไว้เพื่อทำไมครับ เพื่อรับแรงกระแทกของไอ้หม้อน้ำเราครับ เวลาเราขี่ไป มันทานกันกระเทือน รองรับหม้อน้ำได้ แต่ว่าถ้าไม่ถอดออกครับ สนิมมาแน่นอน ถ้าลุยน้ำบ่อยๆ ครับ ครับ ฟองน้ำตัวนี้ครับ เราดึงออกเลยครับ ไม่ดึงออกไม่ได้ครับ นี่ครับ เอาออกเลย ดึงออกเลยครับ ตัวนี้มันจะอมน้ำครับ ถ้าลุยน้ำลุยฝนบ่อยๆ หรือล้างบ่อยๆ อมน้ำ อมน้ำจะทำให้คานตัวนี้เป็นสนิมครับ รีโว่ อันตรายสุดเลยครับตัวนี้ครับ แต่ผมใช้มา 4 ปี ผมไม่ค่อยได้ลุยเท่าไหร่ แต่ผมกลัวมีปัญหาครับ ผมเลยถอดออกเลย ถอดออกเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไล่ถอดออกให้หมดเลยครับ เราดึงฟองน้ำออกหมดแล้ว ดึงออกหน่อย ต่อไปเราก็จะเอาสีมาพ่น นี่ครับ รถผมสภาพใหม่ยังดีครับ ใช้มา 4 ปี ก็มีนิดหน่อยๆ ครับ ที่เป็นเหมือนมีสนิมขึ้น แต่ว่าตรงนี้จะโดนน้ำก็ขึ้นมาเยอะครับ สภาพยังดีอยู่ แต่ตัวนี้ก็เริ่มขึ้นเยอะหน่อยนึง นี่ครับ คานตัวนี้สำคัญครับ เราเอาฟองน้ำออกให้หมดเลยครับ บอกครับ เศษเล็กๆ น้อยๆ ที่มันติดอยู่ครับ โอเคครับ โอเค สภาพดีแล้ว สภาพดีแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ครับฟองน้ำครับ ที่อยู่ใต้นี่ครับ ตรงนี้ต้องถอดออกครับ ดูที่มันเป็นสนิมไหม ผมเช็คดูแล้ว ของผมไม่น่ามีนะครับ โอ้ เกือบเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ เกือบเหมือนกัน น็อตมีอยู่ห้าตัวนะครับ ข้างในนี้อีกสองสามตัว นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะดึงมาดูดิ อันนี้ดึงออกง่ายๆนะครับ มีไหม ไม่ค่อยมีนะครับ ของผมไม่ค่อยเป็นสนิม ดูดิครับ มีสนิมไหมครับ ต้องเอาออกเลยนะครับ ถ้าใครไม่ออกก็เสียใจครับ โอ้โห ดูดิครับ อ๋อ นี่ครับ เกือบแล้วครับ นี่ยังขาวๆอยู่นะน็อต นี่ครับ ดูข้างในนี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะจับแล้วนี่ สนิมจะเริ่มมาแล้วครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวสีดำมาพ่นไหวครับ ดูด้านนี้มีไหมครับ ดูนี่ก็เริ่มมีแล้วครับ เริ่มมีแล้ว มีสนิมข้างใน แต่บริเวณนี้ไม่เป็นไรครับ บริเวณนี้ไม่เป็นไร ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้สำคัญเลย ถ้าไม่รีบออกนี่คือทะลุเลยนะครับ นี่ถ้ารีบออกจะทะลุเลย นี่ยังไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องแกะดูข้างในดีก่อน นี่ด้านในหนึ่งตัว สอง สาม สาม สี่ แล้วจะหนึ่ง สอง สาม สี่ มีไหนอีกอะ โอ้ โน่นครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในโน่นครับ ตัวที่ห้าครับ โน่นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ มีห้าตัวครับ ตัวนี้อาจจะถอดยากมากเลยครับ จะทำยังไงดีเนี่ย นี่คือยากเลย ตัวนี้ต้องเอาออกนะครับ ไม่เอาออกในสนิมกินเลยครับ จะอมน้ำครับ นี่ครับ แกะดูครับ ถ้าไม่ออกตรงนี้ ก้นอ่างตัวนี้ครับ ถ้ารถคันไหนอยู่ใกล้ทะเลหรือว่าใกล้น้ำเค็มหรือว่าโดนน้ำบ่อยๆครับ ถ้าหลายปีเข้า ตัวนี้จะทะลุเลยนะครับ จะทะลุเลย สนิมกินทะลุเลยครับ เคาะดู มันบางๆครับ ทะลุเลยแน่นอน ต้องเอาตัวนี้ออกครับ ใครไม่เอาออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมต้องเอาออกแน่นอนครับ น็อตมีอยู่ห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างในนู้นครับ อีกตัวหนึ่ง ถอดยากนิดนึง นี่ครับ ถอดตัวฟองน้ำตัวนี้ออกครับ แต่ถอดยากอยู่นิดนึง ก็ทางนี้ครับ ออกครับ ง่ายอยู่นะครับ ค่อยไล่ออกไปนะครับ นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งตัว น็อตพวกนี้ครับ เวลาเราถอดออกแล้วเราจะทำไง เราก็เอาขันคืนเลยครับ ใส่เข้าไปคืนเหมือนเดิม พอเอานี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้คืนเหมือนเดิมนะครับ น็อตตัวนี้เราจะทาด้วยจาระบีก็ได้ หรือว่าเอาซิลิโคนยัดเข้าไปในรูก็ได้ ก็ขันตัวนี้เข้าไปครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้า เพื่อไม่ให้เป็นสนิมทีหลังนะครับ ใช้จาระบียัดเข้าไป แต่ต้องถอดออกก่อนนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกให้หมดก่อน ถอดเพื่อเอานี้ออกครับ ห้าตัวนะครับ ขันน็อตห้าตัวนี้ออกนะครับ ขันน็อตพวกนี้ก็เราเอาคืนก็ได้ หรือไม่เอาคืนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่เอาคืนเราก็เอาซิลิโคนมาอัดไว้ หรือว่าจาระบีครับ เอาจาระบีมาทาแล้วก็หมุนคืนไปก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกแล้ว เหลือออกแล้วสามตัว เหลือสองตัวครับ สองตัวต้องใช้ประแจครับ ประแจมาขันถึงจะได้นะครับ เราใช้ปากแกเบอร์ 10นะครับขันออก ขันให้มัน หลุดนิดนึงแล้วก็เอามือหมุนเอานะครับ หมุนยากหมุนง่ายๆครับหมุนง่ายหมุนไม่ยากครับนี่ครับออกมาแล้วครับ เรียบร้อยครับออกมาครบทั้ง5ตัวแล้วครับมาลุ้นกันครับว่า จะมีสนิมหรือเปล่าครับนี่ครับตัวนี้ครับ ก็ว่าสนิมมันจะขึ้นข้างในนี่นะครับตรงนี้ฟองน้ำครับ ถ้าใครไม่ถอดก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าสำหรับรถที่ ใช้อยู่ในพื้นที่แห้งอย่างภาคอีสานหรือว่าพื้นที่ที่ไม่ค่อยลุยน้ำลุยโคลนหรือว่าน้ำท่วมขังก็ ถ้ายังไม่เข้าสนิมก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ แต่ว่าคนไหนที่อยู่พื้นที่แถบใกล้ทะเลอย่างพัทยาสมุทรปราการหรือว่าอยู่ติด ชายทะเลที่ดินน้ำเค็มๆนะครับ ถ้าเราไม่ถอดออกตัวข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสนิมครับจะเป็นสนิมทันทีเลยอ่างตัวนี้จะเสียหายหมดเงินเป็นหมื่นนะครับ รีโว่ครับรีโว่ 2.4 ตัวนี้ของผมไฮแลนเดอร์ ผมใช้มา 40,000 กิโลแล้วครับ ผมก็ถอดออกครับนี่ครับมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ จะมีสนิมไหมมาลุ้นกันครับลุ้นกันครับโอ้ลุ้นแล้วลุ้นแล้วได้ยินเสียงแกะแกะแล้วโอ้โหไม่ใช่เป็นแล้วเหรอครับ โอ้โหเสียวนะเนี่ยครับเสียวนะเนี่ย เสียวนะเนี่ยครับ โอ้ครับเกือบครับ ไม่เป็นครับนี่ขนาดผมอยู่ในพื้นที่แห้งนะครับไม่ติดชายทะเลนะครับ ผมใช้รถไม่ค่อยจะลุยน้ำฝนเท่าไหร่ครับไม่เจอน้ำท่วมเท่าไหร่ไม่เจอเลย เดี๋ยวล้างน้ำล้างครับล้างเลยครับถอดมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับถอดมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลุ้นกันครับ นี่ครับ จะเป็นคราบเฉยๆครับ แต่ยังไม่เป็นสนิมครับมีแววครับถ้าไม่ถอดออกถ้าไม่รีบถอดออกมีแววแน่นอนครับ ดูครับ ข้างในเป็นไงบ้าง โอ้โหเป็นคราบขึ้นมาแล้วครับคราบน้ำที่เป็น คราบน้ำที่มันเปียกๆครับมันเปียกๆจะเป็นคราบน้ำอยู่แต่พวกหัวน็อตพวกอะไรข้างในนี่ก็ไม่เป็นไรครับทีนี้มาขัดทำความสะอาดดีๆครับ การล้างทำความสะอาดนอนนี่ขนาดผมใช้แบบในพื้นที่แห้งครับไม่เป็นครับไม่เป็นครับโอ้โหเก็บเลยครับ ไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็นตัวนี้เป็นคราบขี้โคลนเฉยๆนะครับคราบขี้โคลนที่มันติดกับน้ำมามันติดขี้โคลนแล้วก็เช็ดออกครับ โอเคครับโอเคเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาเช็ดทำความสะอาดออกแล้ว นี่ครับ ใต้อ่าง อันนี้ก็ใต้หม้อน้ำ นี่ก็อยู่ตรงคอนหัวเกียร์ครับ สามจุดนี้อยู่บริเวณข้างนอกครับถอดออกได้ถอดง่ายครับ ถ้าไม่ถอดออกก็กลัวนะครับนี่ครับมีคราบสนิมเริ่มจับแล้ว คราบสนิมเริ่มมาแล้ว นี่ครับ คราบสนิม แล้วอีกตัวหนึ่งครับข้างๆแท่นเคลื่อนครับเราต้องไปดึงออกอีกนะครับตัวนั้นครับ อีกตัวหนึ่ง ครับหลังจากผมขัดทำความสะอาดออกแล้วครับหลังจากที่ถอดฟองน้ำแล้วผมก็ขัดเช็ดถูดูนะครับอ๋อตรงนี้จะมีร่องรอยอยู่ครับร่องรอย อันนี้ก็เริ่มแต่ไม่เป็นสนิมครับของผม หายห่วงครับ ไม่เป็นสนิม ปลอดภัย ไม่มีสนิมครับ แต่ว่าบริเวณนี้มีครับ ฟองน้ำข้างในที่มี นี่ตรงนี้มีครับ ต้องรีบเอาสเปรย์สีดำกันสนิมมาพ่นไว้นะครับ บริเวณนี้มี ตอนนี้ไม่มีครับ ไม่มี แต่ว่าต้องถอดออกครับ เดี๋ยวปล่อยไว้นานๆ จะเป็นแน่นอนครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าแผ่นที่เขาเอามารองให้เนี่ย แผ่นฟองน้ำที่เขาเอามารองให้ เพื่อป้องกันเศษหินเศษอะไรกระเด็นใส่ ป้องกันตัวนี้ครับ ป้องกันตัวนี้โดนก้อนหินโดนอะไรครับ เวลาเราขับลุย แต่ว่าถ้าคนใช้รถในพื้นที่ที่ไม่สมบุกสมบันมาก หรือว่าใช้รถในพื้นที่แห้งแห้งแห้ง ไม่ค่อยโดนน้ำ ไม่ค่อยแช่น้ำ ไม่ใกล้ทะเลไม่อะไรก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ นี่ครับ ไม่ถอดก็ไม่ว่านะครับ ของผมนี่ก็ยังอีกนานครับ ผมไม่ถอดก็ได้ แต่ว่าผมถอดไว้เพื่อความปลอดภัย น็อตพวกนี้ครับ จะขันคืนก็ได้ ไม่ขันคืนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าขันคืนผมเอาจาระบีทาเข้าไปนะครับ ป้องกันการเป็นสนิม แล้วก็ใครไม่มีจาระบีก็ซิลิโคนยัดเข้าไปเลย คือปิด เอาซิลิโคนปิดเลยก็ได้ ไม่ขัน ไม่ต้องเอาหัวน็อตขันคืนก็ได้ครับ ทุกรูครับ มีห้าจุดนี้ครับ ขันคืนหมดเลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่เป็น ถ้าเราเช็คแล้วมันไม่เป็นสนิมเลย เราก็เอาฟองน้ำตัวนั้นนะมาขันคืนไว้ก็ได้ครับ ขันคืนเก็บไว้ก็ได้ แต่นี่ผมก็จะถอดเก็บไว้เลยครับ ฟองน้ำเราก็จะเพิ่งทิ้งครับ เก็บไว้ก่อน โอเคครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ วิธีการถอดฟองน้ำระยะเบื้องต้นข้างนอก เฉพาะข้างนอกนะครับ ข้างในนั้น ตัวคลัตช์ตัวอะไรต้องไปจ้างช่างผู้ชำนาญการในการถอดนะครับ เราถอดไม่ได้ครับ ต้องเสียค่าแรง ตัวนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ นี่ครับ ฟองน้ำนี่ครับ ดึงยากนิดนึงครับ จะดึงข้างบนหรือข้างล่างไม่รู้ครับ แต่ผมพยายามดึงข้างล่างอยู่ น่าจะออกได้นะครับ ยากนะ ฟองน้ำแท่นวางเครื่องครับ ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายนี่ ส่วนมากตัวนี้ผู้คนจะไม่รู้ครับ นี่ครับ ต้องเอาออกเลยครับ แท่นไหน ทาจาระบีไว้นะครับ ทาจาระบี ใครไม่มีจาระบีก็ซิลิโคนยัดเข้าไปเลย ขันคืนก็ได้ ไม่ขันคืนก็ได้ครับ เรียบร้อย